สวัสดีครับ ปะกับผมหนุ่มเหนือแต้ๆ แหมแล้วนะครับ วันนี้เฮามามีเมนูครับผม อันนี้เป๋นไก่กอแหละนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง ไก่กอแหละนะครับ บ่ใจ้ไก่ย่าง บ่ใจ้ไก่ทอดนะครับ เป๋นของดี ถ้าผมจ๋ำบ่ผิดนะ ถ้าผิดขอสุมาอภัยด้วย ของปัตตานีนะครับ เปิ้นจะกิ๋นกับข้าวหลามเนาะ มีมาเมินแล้วครับ กิ๋นกับข้าวเหนียวนะครับ เมนูนี้มันจะมีน้ำราดครับ น้ำราดอยู่ตังลุ่มนี่ครับ ผมบ่ได้เอาขึ้นมาเนาะ อยู่ในถุงนะครับ น้ำราด มีน้ำราด มันจะเลอะหน้อยนะ เมนูนี้นะ มันเป๋นเปิ้นเอามาย่าง แล้วก็มันจะมีน้ำของเปิ้นครับ มีกะทิ มีหยังของเปิ้น มีสูตรเครื่องเทศเปิ้นเนาะ บ้านเฮาบ่มีนะครับ ตังใต้เปิ้นจะมีนะครับ เปิ้นฮ้องว่าไก่กอแหละเนาะ แต่แต่ก่อนมากิ๋นกับข้าวหลาม ข้าวหลามเป๋นบอกอะครับ เปิ้นจะตางหัว พอดีผมหันประวัติเปิ้นนะ เปิ้นจะตางหัวไปขายนะครับ แต่ว่าลำครับ อร่อย ผมกิ๋นมันนะ ไก่กอแหละนะครับ แต่เลอะหน้อยเน่อ กิ๋นกะพยายามล้างมงล้างมือ มีทิชชู่ทิชชู่ตวยนะครับ กับ